สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับบอนสีเก่าอีกหนึ่งชนิดนะคะ บอนสีเก่าชนิดนี้ก็มีนามว่าท้าวรำไพนั่นเองนะคะสำหรับบอนสีท้าวรำไพนะคะก็จัดว่าเป็นบอนสีเก่าบอนสีโบราณอีกหนึ่งชนิดนะคะที่น่าสะสมแล้วก็ราคาที่ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดู ลักษณะเด่นของเขากันเลยนะคะ ว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนลักษณะ พื้นใบของเขานะคะ พื้นใบของเขาก็จะเป็นลักษณะที่จะมีอ่ะสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะเพื่อน ตรงกระดูกนี้เขาจะมีสีแดงเข้มนะคะ ตรงสายใบก็จะมีลักษณะที่เป็นสีแดงเข้มเหมือนกันแล้วก็เขาจะมี ลักษณะที่จะเป็นบอนป้ายสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีลักษณะผ้าสีแดงนะคะทับสีเขียวแบบนี้เลยนะคะนี่ซึ่ง บริเวณที่เขาจะป้ายก็แล้วแต่นะคะว่าเขาจะป้ายตรงบริเวณไหนนะคะทุกคนตรงขอบใบกับพื้นใบนี้เขาจะเป็นสีเขียว หมดเลยนะคะเนี่ย ส่วนบริเวณไหนที่เขาป้ายเขาก็จะป้ายป้ายทั้งหมดเลยนะคะรวมทั้งบริเวณริมขอบใบด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับใบนี้นะคะเนี่ยใบนี้เขาจะป้ายแบบ ฮาร์ปเลยนะคะเนี่ย แดงครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเขาก็จะมีอ่ะ จุด สีขาวแบบนี้นะคะ นิดหน่อยเองสำหรับใบนี้นะเนี่ยใบนี้จะป้ายนิดหน่อย นะคะ มีป้ายแดงนิดนึงนะคะตรงกลางแล้วก็จะมีอ่ะเป็นสีแดงละเลื่อละเลื่อนะคะ อีกตรงนึงแล้วก็จะมีด่าง แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ละใบแล้วแต่ ของเขานะคะว่าเขาจะป้ายแบบไหนลักษณะยังไงนะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้เป็นหลอดที่เพิ่งแทงออกมาใหม่นะเนี่ย ก็จะมีป้ายนิดเดียวนะคะบริเวณตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะป้าย ตามบริเวณกระดูกเลยนะคะเพื่อนๆก็จะมีสีแดงละเลือละเลือนะคะเนี่ยแบบนี้นะคะ ในส่วนก้านของเขานะคะ สำหรับหลอดที่แทงออกมาใหม่นี่นะก้านเขาก็จะเป็นลักษณะที่จะเป็นสีแดงจัดแบบนี้นะคะ พอเขาเริ่มโตเต็มที่นะคะเขาก็จะ เขาก็จะกัดสีเข้มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยใบนี้ก็แทงออกมาใหม่นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นสีเขียวเข้มหมดเลยแล้วก็ ป้ายแดงเลยนะเนี่ย อันนี้หลอดใหม่ยังไม่ขี้อันนี้ก็น่าจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะตรงก้านเขาก็เป็นสีแดง จัดเลยค่ะ แต่ว่ามีอันนี้อันเดียวนะคะเพื่อน ที่เขาไม่เป็นสีแดงเข้มนะเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะ ว่าเขาจะกลายเป็นสีแดงไหมนะคะเพื่อน ในส่วนบริเวณสะดือนะคะเขาจะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้นะคะ ช่วงหว่างหูนี้ก็จะลักษณะพับนิดหน่อยนะคะ หูจะตั้งขึ้นหูเขาก็จะตั้งขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะหว่างหูตรงนี้เขาก็จะกว้างมานิดหน่อยนะคะ สำหรับบอนสีท้าวรำไพนะคะก็จัดว่าเป็นบอนสีเก่าบอนสีโบราณอีกหนึ่งชนิดนะคะที่น่าสะสมแล้วก็ราคาที่ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ระดับหนึ่งนะคะเพื่อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวนทศกัณฐ์ด้วยนะคะ
แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ